ครับ เบิ่งว่าฮ้อนหรือบ่ ฟดหรือบ่ สิใส่ผัก ใส่ผักด้วยครับ ใส่เลือด ใส่ครับ
โอ้ เฮ็ดหรือวะ บ้า ใส่กันเปื้อนอย่างดี
มาถ่ายคลิปเนาะ
ถ่ายคลิปหมดเลยก็มีตังค์พี่ ถ่ายคลิปเห็นแต่ขา
เอ้า
ดูตาชานถ่ายคลิปนะครับผม เห็นแต่ขาเล่านะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บกับเขา
โอ้ เพิ่นใส่อันเอี่ยมเบ้ย คือปันเซฟว่ะ
เอา ได้ปลาบ่ถืกบ่
ถืก
ได้หลายบ่
แต่เขาบ่ได้เอามา
เป็นหยังคือบ่เอามา
ไปถ่ายก็พยายามใส่ อยู่ในตรงน่ะบ่ถืก ตรงน่ะถืกอยู่บ่หลาย ครับ เขากัน เจ้ากันไว้แม่นบ่ แต่ว่าอยู่ในไส้น่ะถืกอยู่คอ พอได้อูอยู่ หลายอยู่
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย อยู่ในไส้ ฮะ พยายามใส่ก็ได้ไปกับแม่ ใส่อยู่แต่มองหั่นละ นะฮะ
อันเบอร์โทรรถไถนะ เขาโทรถามในเมื่อวาน โทรเอา มาโทรแน่ รถไถแล้ว แล้วบ่รถไถนะ ใส่ผักอีตู่เหี่ยวๆ ผักอีตู่เด้อ เหี่ยวกะอย่ามันดอก เหี่ยวกะใส่มันก็หอมอยู่เนาะ แนวมันหอมเนาะ แนวมันหอมก็ให้มันใส่ให้มันหอม ผักอีตู่ใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ อันนี้คือประเพณีบ้านกกอก แกง อันนี้แกงหมู แกงกระดูกหมู อ่อมกระดูกหมู ใส่ผักอีเลิศ ใส่ผักนางเลิศ นี่ ชิมเบิ่งก่อนบาดนี้ ใส่ข้าวเบือจักหน่อย แซ่บแล้ว ใส่ผงนัวเข้าไปบาด เอาผงชูรสมาหยดลง เรียบร้อย นี่ใส่ผงชูรสเด้อ นี่ใส่ผงชูรสแล้วแล้วบาด ใกล้สุกแล้วครับ สุกแล้วครับ เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังสิเฮ็ดอ่อมใส่บั้งไม้ไผ่ให้เบิ่ง อันนี้เฮ็ดตามทันสมัย ใส่เตาแก๊ส ถ้าอ่อมใส่บั้งไม้ไผ่ก็สิเฮ็ดดังไฟดังฟืนเนาะ ดังไฟดังฟืน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็การอ่อมหมูใส่นั่นก็เรียบร้อยนะครับ อาหารเช้ามื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ครับ รอแต่เวลาครับ รอแต่เวลา เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ เดี๋ยวให้ยายเขามาตัก กับข้าวเรียบร้อยเด้อ ยัง
ยังบ่ได้แต่งมาบ่
ยัง หิว หิวเมื่อไหร่ค่อยออกมากิน เฮ็ดไว้ซื่อๆ เอ้า ยามาแต่ไส
ฮะ
มาแต่ไส ข้อยว่าสิไปขอหมากบัวนำเจ้าอยู่
ไปเบิ่งน้ำทิพย์
ไปเบิ่งน้ำทิพย์ โอ้
ฮะ
มาแต่ข้างหลังนี่ล่ะบ่
บ่ ปล่อยให้เขาเอาน้ำทิพย์ลงมาไหลลงมาเรื่อยๆ
ไปเบิ่งน้ำทิพย์
โอ้ย อย่าให้มันไหลลงมาเลยเด้อ มันสิแห้งเด้อ
แล้ง แล้งนี่ก็บ่แห้ง
เฮ้ย
ไปดูแล้ว
ไปดูแล้ว
ก็สิเอาขนาดไป
ขอ
เจ้าคือบ่เกี่ยวข้าวข่อยทิ่มทุ่ม เจ้าคือบ่ไป
ขอต่อมาใส่ก็บ่ให้เอามาใส่
ไปซ้ายเหมือน
เอ้ย
เดี๋ยว มื้อนี้น่ะ ไปไสมื้อนี้น่ะตา ไปหอบข้าวบ่
ตาก็สิไปหอบข้าวขึ้นแต่น้ำมื้อนี้นะ ตาก็สิไปหุบข้าว
แน่ แต่หอบแล้ว
โอ้ แต่หอบแล้วแล้ว โอ้ บ่คือจบแท้เหรอ บ่เป็นตาได้ไปขอเมียให้บ่น้อ
นี่
บื้อ
ให้เจอ
แนมเบิ่งผมก็บ่ตัด
บ่
โอ้ย
ไปบ่มื้อนี้
แนมเบิ่งผมก็บ่ตัด
เขาสิไปซื้อเหล็กมาเฮ็ดคอกงัวให้กำไร
บ่
เออ
กำไรจากฝน
ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับผมครับ สวัสดีครับ
สีน้ำเนาะ